โอเคก็เลยเดี๋ยวเราไปดูที่ภาพรวมในตลาดกันสักหน่อยนะครับในช่วง week ที่ผ่านมาถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆนะครับนะหลายๆเหรียญตอนนี้พัมขึ้นมาแพนกวิน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะวอลเชล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซุย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหลายๆตัวตอนนี้เขียวฟินมากๆเลยในตอนนี้นะครับหลายคนที่อาจจะไม่รู้จักคริปโตมาฟังคลิปนี้ก็คงจะตกใจนะฮะ เหรียญนั่นแหละว่าแพนกวินนะฮะแพนกวินขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะงงเป็นไก่ตาแตกนะครับนะแต่ถ้าใครเป็นคนชาวคริปโตอยู่แล้วก็จะรู้กันแหละว่ามันก็มีประมาณแบบนี้นะครับนะก็คนที่อยู่ข้างนอกคงจะงงๆตกใจนะครับเหรียญแพนกวินนะฮะแล้วก็ top สามร้อยนะครับซีตัสขึ้นมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ethereum Proof of Work สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ พัมกันทุกตัวนะครับนะในตอนนี้ขอพาไปดู top สองร้อยซิ top สองร้อยมีเทอร์โบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ Deep หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Arrow สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Snake สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Bread เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยรวมแล้วมีมก็ยังแรงอยู่นะมีมก็ยังไปแรงอยู่ในณขณะนี้นะครับแล้วก็ Bitcoin ตัวนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับก็ในช่วงก่อนหน้านี้วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยขึ้นไปพีคๆอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูนะว่าช่วงสัปดาห์นี้จะกลับขึ้นไป หนึ่งแสน ได้เลยหรือเปล่านะครับใครที่ยังไม่มีเสื้อ หนึ่งร้อย เค นะครับอย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อเสื้อกันได้จะได้ใส่ฉลองกันได้เลยนะครับโอเคทีนี้เราไปเริ่มต้นที่กราฟ Bitcoin กันเลยนะครับขอเริ่มต้นที่ Time Frame Week กันก่อนเลยนะฮะถือว่าเป็น Time Frame ที่ใหญ่เนาะแล้วก็ถ้าเราดูเนาะ Time Frame Week ในครั้งนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าเราดูเนี่ยจะสังเกตว่ามีแท่งเขียวเต็มข้อของ Time Frame Week ปิดมาในช่วงวันจันทร์หล่อๆเลยนะเพื่อนเขียวเต็มหลอดเลยในณขณะนี้นะครับใช้ได้เลยนะแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันเพื่อนๆเราดูเนี่ยมันอารมณ์แบบเกิด divergence เล็กๆเหมือนกันนะครับใน Hidden Bull Di เนาะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำโลใหม่นะครับนะแต่ราคาในยกโลเนาะก็หวังว่ารอบนี้ week เนี่ยจะกลับขึ้นไปได้นะครับนะถ้า week กลับขึ้นไปได้ หลังจากเกิด Hidden Bullish Divergence ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ยิ้มได้มากๆนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าถ้า week ขึ้นเนี่ยโอ้โห มันขึ้นนานมากนะเวลาที่ week ขึ้นนะครับนะเป็นแบบสามเดือนนะนะ สองสาม เดือนเลยนะครับเนี่ยรอบนี้ สองสาม เดือน สองสาม เดือนถ้า สองสาม เดือนอีกรอบนึงเนี่ยอันนี้ต้องรอดูว่าไปจริงหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ามันจะไปจริงแสดงว่าราคา เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ยอาจจะเป็นหลุมนะครับใครที่รอ หกหมื่น เจ็ดหมื่น อยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ถือว่าราคามันลงมาอยู่ในเลเวลที่ขายหนักใช้ได้แล้วนะครับถ้าเราดูนะเพื่อนๆ ขายหนักเท่ากับรอบนี้ขายหนักเท่ากับรอบนี้ขายหนักเท่ากับรอบนี้ ราคามักจะไปมักจะไป รอบนี้จะไปหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับแล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบกับ bull run ที่เป็นตำนานตอนปี สองพันสิบหก นะเพื่อนๆอันนี้คือ time frame week นะฮะตอนปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ที่ทรัมป์มาเนี่ยเพื่อนๆก็มีกรณีแบบนี้เหมือนกันต่อให้มันขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะบิตคอยขึ้นจากแบบหลักหลักร้อยเพื่อนๆสองสามร้อยอ่ะขึ้นไปเป็นหมื่นนะนะ ก็เทจนยับยับอยู่ดีฮะเทจนยับเทจนยับเทจน อาร์ เอส ไอ ของ Time Frame Week ลงมาแนวประมาณนี้พอดี หนักนึกว่า bear market ตลอดเวลาฮะถ้าเราดู เทหนัก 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 เทหนักฮะ เทหนักสี่รอบนะ ขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์แต่เทหนักสี่รอบเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายเลยว่ายังไงแล้วต่อให้มันขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ย ยังไงต้องมีการย่อจนนึกว่าเกิด bear market อยู่แล้วนะฮะ ดูในแต่ละครั้งที่ย่อลงมานะเพื่อนๆเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ก็คือลงมานึกว่าจบแล้วอะลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์หลายคนก็คงมองว่าตายแล้วแหละนะฮะ ก็รอบนี้ กำลังลงมาแบบรอบนี้หรือเปล่า รอบนั้นมีสามอ่ารอบนั้นอ่ะมีสี่ครั้งนะ รอบนี้ เราอยู่ครั้งที่สามฮะแม่นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าจะขึ้นไปอีก ครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะครับนะหรือย่อลงไปทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอ่านี่ก็ต้องไปว่ากันนะครับโอเคเรายังอยู่ที่ time frame week อยู่นะครับขอพาไปดูที่ อาร์ เอส ไอ time frame week ตอนนี้ก็ถือว่ามีการเบรกเส้นกดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี week ตอนนี้บีบตัวมาสี่สัปดาห์ติดต่อกันแล้วถือว่าใช้ได้เลยนะเพื่อนๆบีบตัวมาแล้วฮะใกล้ความจริงนะฮะถ้าเราดูการบีบตัวรอบล่าสุดเนี่ยคือตรงนี้เนาะ บีบตัวบีบตัว แล้วก็บิตคอยก็เริ่มกลับมานะฮะ บีบตัว กลับมาบีบตัวกลับมา รอบนี้บีบแล้วนะครับนะแต่ผมก็ ยังลุ้นๆอยู่ นะครับนะว่าจะ cross ตัดขึ้นไปได้เลยหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของตัว Sto นะครับก็ถือว่าย่อลงมา oversold ครั้งแรกเพื่อนๆหลังจากที่ ขายหนักรอบนี้แล้วก็overbought มาโดยตลอด ขายหนักอีกรอบหนึ่งรอบนี้หนักสุดนะฮะหนักกว่ารอบนี้อีก เกิด hidden bull ได้เหมือนกัน อาร์ เอส ไอ break เอ็ม เอ ซี ดี บีบแหม่ นะครับนะก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะแล้วก็ถ้าดูดูกราฟ time frame day นะครับตอนนี้ก็เบรกเส้นกดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เกิดในเรื่องของตัว falling wedge แบบที่เห็นกันนั่นแหละนะครับนะซึ่งถ้าเราวัดเป้าเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆสำหรับเป้า ความสูงของ ด้ามธงตรงนี้นะครับนะเอาแบบไม่กาวนะครับนะแสนสองประมาณนี้ผมว่าแสนสองน่าจะไม่ค่อยกาวเท่าไหร่นะครับหลายคนน่าจะคิดว่าน่าจะไปมากกว่านั้นนะครับแต่อันนี้เป็นเป้าแบบ conservative นะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าจะถึงหรือเปล่าซึ่งผมก็คาดหวังกับ time frame week อยู่พอสมควรนะฮะในเรื่องของการ break อาร์ เอส ไอ ในรอบๆนี้แล้วก็ถ้าเราดูก่อนอันนี้ที่มีการ break อาร์ เอส ไอ ก็คือยิ้มได้นั่นแหละรอบนี้ก็เบรกมาแล้วก็หวังว่าจะยิ้มได้แล้วกันหลังจากนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราดู bull market peak indicator ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่มีการ peak แต่อย่างใดนะเพื่อนๆทั้งสามสิบตัวนะครับ เนี่ยทุกตัวนะฮะที่บ่งบอกเอาไว้วัดในเรื่องของว่าเฮ้ยบิตคอยดอยแล้วหรือยังเนี่ย ยังไม่ฮิตเลยนะฮะ ไม่มีสักตัวที่บ่งบอกว่า peak แล้วนะครับอันนี้คือในเชิงสถิติย้อนหลังกลับไปนะสามสิบตัว ไม่มีตัวไหนบ่งบอกว่า peak เลยนะฮะ อืม อันนี้ก็รอดูแล้วกันนะว่าจะจริงหรือเปล่านะฮะ แต่อย่างที่บอกไปย้ำไปเสมอว่าไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะฮะ ยังไงเรามาระวังกันเอาไว้ด้วยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ เอาคอยกันบ้างนะครับ Market Cap ที่เอา Top สิบ ทิ้งไปเลยนะครับ มีแต่shitcoin เล็กๆน้อยๆทั้งนั้นนะฮะ ก็ถือว่าตอนนี้มีการเบรกเส้นกดได้ในรอบเป็นหลักร้อยวันแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเราดู ครั้งแรกนะ Time Frame Day นะ มาแล้วนะครับเบรกเส้นกดได้ในรอบแบบตั้งแต่ในช่วง November สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับนะเบรกมาเรียบร้อยในตอนนี้แล้วก็ถ้าเราดูนะฮะสำหรับตัวเอ่อ Other นะ Dominant นะฮะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าถ้า Other Dominant ตัวนี้มันขึ้นไป ตอนนี้มันอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์เนาะหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่า Market Cap ของเหรียญเล็กเหรียญน้อยเนี่ยมันกินส่วนแบ่งประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้ามัน peak ขึ้นไปแสดงว่าคนเนี่ยเอาเงิน flow เข้ามาที่เหรียญเล็กเหรียญน้อยนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ถามว่ามาแล้วหรือยังก็เริ่มใกล้จะมาแต่มาหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะฮะแต่ถ้าเราดูก็ถือว่ามันเคยมาในช่วงก่อนนี้หลังจากที่ break falling wedge ขึ้นไป อันนี้หลายคนรู้อยู่แล้วนะฮะพัมขึ้นมาในช่วงประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสามเนาะเปี้ยงขึ้นมา แล้วก็ร่วงลงไปอย่างแรงฮะ แล้วก็เบรกขึ้นมารอบหนึ่งนะมีฮึดขึ้นมารอบหนึ่งตอนช่วงปลายปีที่แล้วฮะ แล้วก็ร่วงลงไปฮะ แต่ถ้าเราดูนะเพื่อนๆมันเบรกขึ้นมาเนาะอารมณ์แบบ pull back อะ retest ฮะแต่ retest ลึกไปหน่อยทำ low ใหม่นะเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราดู ในณขณะนี้นะฮะ มี divergence แล้วนะ อันนี้คือ time frame week นะเพื่อนๆวันนี้วันจันทร์เนาะขอพาไปดูที่ time frame week เยอะซะหน่อยนะครับ มี divergence กับ อาร์ เอส ไอ เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ เอ่อ Other D นะฮะหรือว่าเอ่อ Other Dominant นะฮะแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี week โอ้โห บีบ อันนี้บีบหนักกว่า Bitcoin นะ บีบหนักเต็มข้อเลยนะฮะ บีบหนักเต็มข้อ มาหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราเอา indicator ออกไปทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ลุ้นๆอยู่นะฮะ ว่าจะเป็น W pattern หรือเปล่า หรือว่าเป็น double bottom ได้หรือไม่ฮะ น่าสนใจเหมือนกันนะ อันนี้ก็รอดูแต่ถ้าเราดูมันทำ low ใหม่นิดนึงนะครับ แต่ก็โอเคแหละนะครับ ในมีการ ยกสำหรับ อาร์ เอส ไอ อยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเนาะ หรือว่าจะรอให้มันเบรกเส้นกดเลยก็ได้นะเพื่อน แต่มันก็ยังไม่เบรกนะ ก็รอดูกันแล้วกันว่าจะเบรกกันได้จริงหรือเปล่า แต่ก็ถือว่าเริ่มมีลุ้นในเรื่องของตัว เอ็ม เอ ซี ดี ที่ cross ใกล้จะ cross นะครับนะ แล้วก็มีการเกิด hidden bull ในตอนนี้ ซึ่งถ้าไปเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดในเรื่องของ เอ่อกราฟให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ สมมติถ้าแบบเอ่อไม่ใช่ต้องเป็นตัวเล็กๆตัวน้อยๆเอาเปเป้แล้วกันนะครับ ดูเปเป้ซิว่าหลังจากที่ตัวนี้มีสัญญาณเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เนี่ยถ้าเราดู time frame week นะ พอ Other D เนี่ยเบรกขึ้นไปนะฮะ ดูเปเป้ขึ้นแบบเนี่ยขึ้นมาขนาดเนี้ย คือให้เห็นเนาะว่าแบบเฮ้ยขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่ Other D เบรกขึ้นไปนะครับ อืม ครั้งนี้ล่ะ ชุดนี้ขึ้นไปเปเป้นี่พัมมาโอ้โหอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้าง ลุ้นอยู่นะครับนะว่าจะไปกันได้หรือเปล่าถ้าไปเนี่ย รอลุ้นเลยแล้วกันนะว่าเอาคอยจะเป็นยังไงแต่เท่าที่ผมดูโดยรวมแล้วเอาคอยเล็กเอาคอยน้อยเนี่ย top สองร้อยเนี่ยถ้าเราดู top สองร้อย top สามร้อยเนี่ยคือมีมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะถ้าเราดูแต่ละตัวเนี่ยนะฮะ กิก้ามีมอย่างเงี้ยนะฮะพีนัทอย่างเงี้ยยังมาอยู่นะเพื่อนๆนะก็ถือว่ามีมก็ยังได้รับความนิยม จนถึงทุกวันนี้นะครับเนี่ยเทอร์โบเบรดเนี่ยนะฮะ เออ เอส พี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะมีมเพื่อนๆยังแรงกันอยู่ในณขณะนี้ยังไงก็ส่งกำลังใจกับแฟนๆมีมที่อดทนกันอยู่ด้วยแล้วกันขอให้มีมมากันจริงๆแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำเช่นเคยนะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับเป็นในเรื่องของข้อมูลความรู้ในเรื่องของกราฟเท่านั้นนะฮะการตัดสินใจอะไรเพื่อนๆต้องตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วก็ย้ำอย่างเช่นเคยว่าอย่าเงินร้อนมาลงทุนนะครับเพราะสุดท้ายเราเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆ Popcat ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Snake สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคและหากใครที่ต้องการ support กันนะครับก็อย่าลืมนะเพื่อนๆเข้าไปใน Discord กันได้เลยนะครับคนที่ support กันแล้วนะเพียง วันละ สิบห้า บาทเท่านั้นนะเพื่อนๆลิงก์อยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็สมัครปุ๊บอย่าลืมเข้าไปใน Discord กันได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปดูในห้องแบบมันกราฟต่างๆก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์กันนะครับในเชิงสถิติเชิงข้อมูลต่างๆนะครับนะก็ล่าสุดซีตัสไปแล้วนะเพื่อนซีตัสนี่เบรกขึ้นไปแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ซีตัสก็เบรกไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะหลังจากที่มีการ call ตัว W pattern ตัวนี้ไปนะครับนะก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะฮะรวมถึงตอนนี้กราฟหลายๆตัวเขียวฟินนะเพื่อนๆในเรื่องของตัว list ซี ดี ซี Action Zone นะฮะ มี list เป็นหลายสิบตัวมากๆนะฮะ ผมใส่เอาไว้ให้แล้วเป็นไฟล์ตรงนี้นะฮะ ซี เอส วี ไฟล์ Excel นะฮะ สามารถเข้าไปโหลดกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ